เหมือนแม่มา
ไหมเวลาคนชมว่า ว่าที่เจ้าบ่าวเรารอ
เหมือนแม่อยากมาเหมือนแม่อยากมาด้วย
แม่มาแม่มา
เออ
อ่ะลองดูแม่เอาสำด้วยสำด้วยสำด้วย
เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาแค่นี้เอาแค่นี้
อะไรนะ
เอาแม่ไปถ่ายรูป อะไรวะ
วันนี้มีคนแย่งซีน
เหนื่อยไหม อ๋ออ๋อ
อ๋อ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเจอแย่งซีนแบบนี้
ท้อใจมากช่างแต่งหน้าก็เอาของหนูเมื่อเช้า
จริงเหรอ
ท้อใจกับคุณลีสุดๆแย่งซีนตลอดนอกจากช่างแต่งหน้าจะแต่งเราแล้วแต่งพี่พีทแล้วแม่บอกว่าอย่าเพิ่งไปนะ
โดนแย่งซีนตลอดเลยใช่ไหม
ตรงนี้ตรงนี้
แต่งแม่ต่อก่อน
เอาเอา แม่
แม่แล้วพี่พีจะกล้าตอบยังไงอะพี่พีจะกล้าตอบยังไง
เอาจะสัมภาษณ์
แม่อย่าเฟรมมันจะ
ตอบได้
เออ
หัวขาดแม่
แม่เดี๋ยวมันจะเฟรมมันจะเฟรมมันจะไม่นิ่ง
เห็นแม่แค่ครึ่งเดียว
เป็นไงบ้างแก้มบุ๋ม
ปวดหัว
โอ้ เอามามามา
เอาไป
เอามา
อ่ะ ตอนนี้งานแต่งเตรียมไปถึงไหนแล้ว
เอาแล้ว
มานี่ก่อน เอาเรื่องเดินแบบตอนนี้พี่พี่เขินไหมคะ
เขินมากครับเขินมากจับจับมือเขาตลอดเลยแล้วเขาก็สะบัดสะบัดสะบัดเงี้ย
เออดู อ่าอ่าก่อนก่อนออกมาได้ยินเสียงตอนนั้นพี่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 มันบีบอะไรกัน
เออ
รู้สึกยังไง
ครับตอนนั้น
รู้สึกยังไง
ก็ก็ดีใจครับดีใจตื่นเต้นครับ
ถึงแก้มบุ๋มสิบไหม
อ่า
แต่จริงๆตอนออกมาหูดับแล้วนะ
อ๋อประหม่าไหมครับประหม่าไหม
อ่า แก้มบุ๋ม
สะใจจังเลยอะ
คือต้องต้องเล่าอย่างนี้ว่าก่อนที่จะมาวันนี้จริงๆอ่ะผมไปเรียนเดินแบบในครั้งแรกในชีวิต
อุ้ย
ถูกบังคับเห
ใช่
ถูกบังคับ
รอ
บังคับบอกว่าไปเรียนหน่อยเพราะว่าสมมติว่าเวลาเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าโอเคพี่พีทเรามีรู้แล้วว่าอันไหนคือสิ่งที่ถูกต้องอะไรอย่างงี้แต่ว่าก็ให้เขาเดินเป็นสไตล์เขานั่นแหละเผื่อว่าสะกิดว่าแบบที่ครูสอนพี่พีทยืนโพสแบบครูสอนเขาก็จะอ๋อโอเคทำแบบไหนอะไรอย่าง
เออ อ๋อ เออเลย เออ เออ
มีไปที่จูดไหมคะ
งี้ ได้ใช้ไหม
ได้ใช้ไหมเมื่อกี้
ลืมหมดเลย
เมื่อกี้ในสายตาเราคิดว่าผ่านไหมครับสำหรับพี่พีท
ผ่านไหมคะ
ผ่านไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็เสิร์ฟความหวานนะคะมีเกาคางอะไรเห็นอยู่
เกาจนตอนนี้เหนียงสามชั้นแล้วเนี่ย เขาก็มีเขาก็เป็นสไตล์เขาเวลาเขาเขินเขาก็จะมาจับหน้าเราอะไรอย่างนี
อ่า อันนั้นคือ้ตั้งใจไหมคะหรือว่ามันไปอัตโนมัติ
เวลาเขินครับจับมือจับหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าแสดงว่าเมื่อกี้เขินจริง
โอ้ย
คือทั้งทางอ่ะเดินสมมติว่าเดินสามกิโลก็จับสามกิโล
โอ้โห
เขาเก่งไหมเขาเก่ง
เขาเกรงไง
มันน่ารักนะแก้มบุ๋มมันน่ารักนะ
เขามือเย็นไงเขาเครียดเนี่ย
นี่เขาปกป้องผู้ชายจังเลย
เออเดี๋ยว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 
มันน่ารักนะผู้ผู้ชายจับคางอะไรน่ารัก
ไม่แล้วพี่พีทก็เขินเองนะ
แม่ยังอยู่ แม่ยังอยู่
แล้วจริงแล้วจริงวันนี้ค่าตัวต้องเป็นส่วนกลางหรือว่าเป็นส่วนตัวแยกกันหรือรวมกองกลาง
อ่า
ให้เขาไว้ทำบ้าน
อ๋อเอาของของเราให้เขา
หมายถึงว่าส่วนของเขาอะให้เขาทำบ้านของเราเราเก็บ
อ๋อ
อ้าวเหรอ
โอเค
แต่บ้านน่ะอยู่ด้วยกันแต่ว่าเป็นเอาเงินเขาอันเนี้ยถ้าเกิดมาออกงานเนี้ยก็ให้เขาก้อนเนี้ยไปทำบ้าน
เออ ก้อนของเขา
อ่า
จ้างเพิ่มได้นะคะแต่ว่าส่วนของหนูหนูเอาไปใช้นะ
อ๋อ
เอางงแล้วกู
เอองงไหม
เออเออ
แบ่งเป็นสองส่วนไงเงินก็แบ่งเป็นสองส่วนใช่ไหมพี่
อ่า
เออ
ใช่แล้วก็ส่วน
พีท
อ่า
ของผมไปเข้าบัญชีบ้าน
ส่วนกลาง
เออ
ใช่ครับ
ดูดู
ส่วนของแก้มบุ๋มก็เข้าบัญชีแก้ม
ก็เข้าบัญชี
ดู
บุ๋ม
ส่วนตัว
ยุติธรรมดีไหมคะพี่พีท
เพราะว่าหนู หนูต้องสร้างตัวอยู่
ยุติธรรมดีไหมคะ
ได้ครับ
แสดงว่าอนาคตรู้เลยนะเนี่ย
ได้ไหมคะ
เออ
อันนี้เราไม่ได้บังคับกันใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่
เออเออโอ้โห
มีงานติดมีงานคู่ติดต่อมาเยอะไหมครับสำหรับคู่เรา
มีเยอะไหมคะพี่ปู
เอา
อ๋อแต่ที่จริงอะมีติดต่อ
อ๋อ
จะบอกว่าเขาต้องไปทำงานต่อตอนเนี้ย
มาเรื่อยๆ อืมแสดงว่ามีติดต่อมาเรื่อยๆแต่ว่าคิวพี่พีทไม่ได้
ใช่ปกติผมจะได้แค่เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อวันนี้ก็คือพิเศษเลย
ยังเขิน
เป็นพิเศษเลย
ยังเขินอยู่ไหมคะเวลามาออกงานคนจะบอกพี่พีหล่อจังเลย
เสียงก็เสียงด้วย
พี่พี่เราจะเลย
ใช่เหรอ
เริ่มแย่
ยัง
เจ
ไม่ออก
ยังเขินยังเขินอยู่ไหมคะคนคนชมพี่พีทน่ารักหล่อ
เขินเขินทุกครั้งจริงๆตั้งแต่ผ่านมาแล้วปีหนึ่งกับ
เออ อ่า
ลักษณะเหตุการณ์ประมาณนี้ก็ยังไม่ชินครับ
เหตุการณ์ประมาณนี้
เออ
เอออันนี้เราสัมภาษณ์เอ่อธุรกิจหรือเปล่าคะ
คู่สัมภาษณ์คู่สัมภาษณ์คู่
การธุรกิจค่ะ
ไม่ใช่เหมือนสัมภาษณ์แบบธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สัมภาษณ์บันเทิง
อ๋อ
แล้วจริงๆแก้มบุ๋มรู้สึกไงว่าเวลาคนชมว่าที่เจ้าบ่าวเราหล่อขึ้น
แล้วหรอเออ
หนูขำอ่ะ
ทำไมอ่ะคำทำไม
ทำไมอ่ะ
ก็สนุกดีอ่ะมันแบบ <laughs> เฮ้ย
เขาโดนแกล้งเนี่ยเหรอ
มันดูแปลกดี
เรา
อ่ะ
แปลกยังไง
แล้วเขาหล่อขึ้นจริงไหม
เขาหล่อ
เขาแบ๊วอยู่แล้ว
อ๋อ
พี่ถามเขาเยอะๆหนูชอบ
ตอนตอนแรกเราตกลงกันว่าเดี๋ยวตอนสัมภาษณ์นะหนูตอบเยอะๆนะหนูตอบเยอะๆนะ
เขาบอกว่าเขากลัวสุดคือตอนสัมภาษณ์
ทำไม
หรอ
น่ากลัวยังน่ากลัวยังไงอธิบาย
เพราะว่าเราเรายังไม่ชินครับ
เราไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า
เรายังไม่ชิน
อ้าว
เราไปทำอะไรผิดมา
แต่ก่อนนะผมเป็นคนพูดน้อยมากเลยนะ
น้อย
เออ
น้อย
อ่
อ้าว
มาก
า
อ้าว
ได้ได้เรียนรู้การพูดเยอะจากแก้มบุ๋มยังไงบ้าง
ใช่ก็สอนสอนทุกอย่างเลยเป็นเหมือนคุณครูเลยครับ
คำชม อ่
อ๋อ
ทั้ง
คุณครูวันนี้วันครูพอดี
า
วันครูเหรอ
เออไหว้ไหว้ครูหน่อย
ไปกูหน่อย
ซบพี่เลยลูกซบ
จริงๆจริงๆพี่พีทติดมาไหมในการเสียงสูง
ไม่ไม่ไม่ครับแต่ผมว่าทุกคนติดเสียง
ไม่เลยเหรอ
เอออ่ะยังไงอ่ะ
สูง
เออ
จากน้อง
อย่ากดเราสิ
หนูหน้าตาหนูดูดุเหรอคะ
ใช่ค่ะหนูเสียงสูงตลอดเลยค่ะ
นี่หนู หนูว่าหนูแบลสุดในงานแล้วนะ
โอ
ถ้าจะเรียกชื่อพี่พีทที่ถูกต้องต้องคีย์ไหน
้
พี่พีท
อ่า
แต่มันเสียงนี้ไม่ได้คุณในไลน์ต้องเป็นเสียงคนนู้นคุณลี
อะไรนะพี่พีท
กุลี
อันนั้นเขาเรียกว่าแผดเสียง
เออ
อ่างานแต่งไปถึงไหนแล้วคะ
อ่ะงั้นแต่ง
ล่าสุดเราเราทำการ์ดใกล้เสร็จแล้วครับแล้วก็เลือกธีมสี
อัปเดต ค่ะ อ่า
เลือกรูปแบบงานอะไรแบบนี้ครับ
อืม
เชิญพี่ๆนักข่าวสิคะ
อุ้ย
เชิญเชิญ
เอาเชิญกัน
เหมือนบังคับเลยค่ะ
เดี๋ยวไปค่ะเดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปกันเดี๋ยวไปกัน
เดี๋ยวมี พีอาร์ เดี๋ยวมี พีอาร์
เชิญสิคะ
ครับ
ตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะครับ
พูดให้มันจริงจังสิคะ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ตอนก็ตอนนี้จริงๆการ์ดน่าจะเสร็จประมาณช่วง
อืม
กลางเดือนหน้าครับกลางเดือนหน้าแล้วก็รูปแบบงานผมว่าน่าจะอีกสักเดือนหนึ่ง
อ่า อ่า
มีความพิเศษอะไรในธีมในการ์ดในในงานรูปแบบต่างๆไหม
อย่าพูดหมดนะ
เอาทำไมอ่ะ
อ่าไม่พูด
มีการสะกิด
ต้องรอเซอร์ไพรส์หรอหรือยังไงแม่
ทำไมอ่ะ
เขายังไม่ได้คิดแน่นอน
อ๋อ
เอาเป็นว่าปีนี้เริ่มต้นแล้ว
อ่าอ่า
ปีที่แล้วยังไม่ได้เริ่มต้นใช่ไหมปีนี้มี
เออ
organize แล้ว
โอ
ค่ะ
มี organize แล้วแล้วก็การ์ดเริ่มดูเออมีรูปมีร่างเริ่มมีโทนสีที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆ
้ เออ
ครีเอทีฟเริ่มมาละ
ใช่ชุดแต่งงานเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้ว
อ่า เพราะอะไร
เออ
เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากร้าน
อ๋
อ่า
นิดหน่อย
อ
อะไรอย่างงี้ค่ะเริ่มแล้ว
เริ่ม เริ่มตีกันบ้างยังครับ
เริ่มตี
ไม่ตีค่ะ
พี่พีทเหมือนจะมีอะไรจะพูดเมื่อกี้โหเลย
มันพูด
โห
ไม่ไม่ไม่
พี่พีขยับมา
พี่พีทได้เลือกอะไรไหม
พี่พีทกลัวเธอ
พี่พีทลองพูดแก้มบุ๋มไม่อยู่ตรงนี้
เออเออลองไปหน่อย
ทวนคำถามทวนคำถามมีตีกันบ้างไหมคะ
ไปไหนนะ
ก็ก็เรื่องงานแต่งจริงๆผมให้น้องเขาเขาเลือกเลยเลือกทุกอย่าง
เขาให้หนูเลือกแต่เขาเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะ หนูบอกว่าเอาสีเงินกับสีทองเอาสีอื่นไปเพิ่มด้วยแล้วกันเนาะ
ไม่เดี๋ยว
หนูเอาการ์ดแบบนี้เลือกเป็นการ์ดอย่างอื่น
จบแล้ว จบแล้วไม่มีสิทธิ์ออกเสียงแล้วก็สรุปคือแก้มบุ๋มเป็นคนคุม
แก้มบุ๋มคนเดียว
ครับก็คือจริงๆอ่ะไม่อยากไม่อยากจะทะเลาะกันเรื่องแบบนี้อะไรเงี้ยให้น้องเขาเลือกเลย
ก็เลยยอม
ใช่ครับ
เอาละครเจ้าสาวต้องเข้าไหม
ทำไมยอมง่ายจังเลยอ่ะ
คะ
คอร์สคอร์สเจ้าสาวต้องเข้าไหมครับประทินผิวถึงความสวย
แม่ดูแลมาดีอยู่แล้วไม่คล่องเข้าแล้วค่ะลดความอ้วนไงลดความอ้วน
เดี๋ยวตอนนี้แม่จะมาเข้าแล้วนะ
แต่แม่ต้องไม่เปลี่ยนอะไรไหม
แต่แม่ต้องไปเปลี่ยน
แม่แม่แม่ต้องมีบอกแม่แม่แม่เพราะแม่เป็นแม่เจ้าสาวต้องเข้าคอร์สยิ่งกว่าเจ้าสาว
โอ้เขาพร้อมขนาดนั้นไม่ต้องแล้วมั้งเขาพร้อมหนักอ่ะตอนเนี้ย
วันงานกลัวคุณแม่เซอร์ไพรส์อะไรใหญ่
เออได้เบรกได้เบรกอะไรบ้างหรือเปล่า
ได้ได้เปล่า
ได้เบรก
กลัวจะบอกว่าเอาแขกห้าร้อยแล้วมาพันหนึ่ง
อ๋อ
แขกแม่นะคะแขกตัวเองก็ไม่เท่าไหร่
สรุปก็คือพันหนึ่งเลยจริงไหม
อะไรนะ
สรุปแขกพันหนึ่ง
แขกเท่าไหร่คะ
น่าจะพันกว่า
อันนี้คือแม่ request หรือเราตั้งใจจะเอาอย่างนั้นเอง
ก็จริง ๆ อยากได้เยอะกว่านี้แต่ฮอลรับได้แค่พันกว่าคน
เพื่อนหนูมีแค่สิบเท่านั้นแหละ
เอา นอกนั้นของแม่
แล้วของแม่
ของแม่ลี
ของแม่ของพี่พีท
คนก็จับจ้องว่าจะเป็นงานใหญ่จะ
งานใหญ่
เท่าไหร่ ไว้ตั้ง
เพราะว่าบ้านเราก็โอ้โห
แล้วเราก็อลังการมาก
งบเหรอครับ พูดยากอ่ะ
แต่ละถ้าเกิดเขาขอแบบทุ่มไม่อั้นไหมสำหรับงานแต่งถ้าเกิด
จริงๆเขาชอบอะไรเขาเลือกได้เลย
พร้อมเปย์พร้อมเปย์พร้อมจ่าย
ขอเพิ่มไซส์ได้ไหมคะ
เอา
ตอบ
งานแต่งงานแต่ง
อ๋อเหรอ
ยังมีอีกวงค่ะ
ถ้าพูดขนาดนี้เงินปันผลต้องเป็นของเรามั้งปลายปีอ่ะ
เออ
เจ็ดสิบสามสิบพี่พีทสามสิบหนูเจ็ดสิบ
โอ้โห
สรุปแล้วตอนนี้มันประมาณ
แล้ว ดูหน้าเงินแล้วนะหนูอะ
คิดว่าทันไหมครับสำหรับงานแต่งของเราแบบการจัดกงการจัดการคิดว่าทันไหม
ไม่ทันค่ะ
ทำไงวะมันเพิ่งเริ่มอ่ะพี่พี่บอกทัน
ยังไม่ได้ยังยังไม่ได้ถ่ายพรีเวดดิ้งเลยเนาะ
อ๋อพรีเวดดิ้งก็ยังไม่ได้ถ่ายแต่ว่าเล็งไว้แล้วค่ะ
เป็นสถานที่
เป็นสตู
อ๋อ
แล้วมันจะกดดันเราไหมล่ะงานมันก็ใกล้วัน
จริง ๆ แล้วว่าคนที่เราสารน่าจะเป็น organize เพราะว่าเราอาจจะไม่กดดันเท่าไหร่
เพราะความต้องการเราเยอะ
no ไม่เขาอาจเขาถามความต้องการมาไม่มีสักคือต้องบอกว่าพี่พีทเองน่ะหนีไปไหนอะคะ พี่พีทเองอะก็ไม่มีแผนไม่มีรูปแบบงานแต่งอยู่ในหัวเราเองก็ไม่ได้มีรูปแบบ คือทั้งสองคนไม่ได้คิดว่าจะแต่งงานชีวิตเนี้ยแล้วพอจะแต่งก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีภาพในหัวเลยอะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบลำบาก organize นิดนึงอะไรเงี้ย
มันกังวลกังวลกับจุดไหนที่สุด
ผมว่าพิธีตั้งแต่เริ่มเลยว่าเราจะเลือกไทยหรือจีนหรือว่าจะผสมกันหรืออะไรอย่างเงี้ยยังเลยครับ
อ๋อก็ยังไม่ได้คอเลย
เราพอแล้ว
เอาแล้ว
เอา
เราเคาะแต่แบบยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือตอนแรกอะต้องเล่าอย่างนี้ครับว่าเราเราอยากจะ เขาเรียกว่ามีพิธี
ยังไม่ใส่ใจ
พิธีมั่นเช้าแล้วก็เย็นในวันเดียวกันตอนหลังเนี่ยเราแยกวันแล้ว
ใช่เพราะหนูบอกว่ามันเหนื่อยเกินไป
เออ
อ๋อ
ใช่ครับ
สองวัน
เป็นสองวันแทนตอนนี้
ตอน
ล่าสุดนะครับล่าสุด
ตอนนี้คิดว่างานแต่งเราความคืบหน้ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วจากร้อยอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์
จากร้อย
หกสิบได้ไหมหรือ
สิบ
ฮะ
โอเค
น้อย
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบ ชุดหนูยังไม่มีหนูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูจะใส่ชุดอะไร
พิมพ์การ์ด
เออ
พิมพ์การละหนึ่ง
ยังไม่รู้อะไรเลย
พิมพ์การละสิบ
แต่การ์ดมีแล้ว
เราลองมา
ยี่สิบไหม
เออเพิ่มให้เพิ่มให้ให้ผู้ชายหน่อย
ค่ะ
นิดนึงนิดนึง
พูดเลยค่ะเอาเลย
ก็เราเรามีการ์ดกำลังเลือกชุดครับ
เออ
ค่ะดึงเข้าไปใกล้ๆไมค์เดี๋ยวเขาไม่ได้ยินหนูเสียงเบาอ่ะลูก
โอเค แล้วก็ที่เหลือก็จริงๆก็ยังยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
เสียงเบาอ่ะลูก เออพูดแบบกลัวๆเหมือนกันนะครับเสียงสั่นเนาะ
พี่พี
ดูกลัวอยู่เนาะดูเกรงเนาะ
ให้ให้คนให้คนคิดว่านี่เป็นนางมาร
เออ
ไม่จริงๆน้องเขา
ลาย
จริง
ไม่ดุเท่าไหร่ครับ
เออ
อ๋อ
น่ารักเขาน่ารัก
ไม่ดูแล้วเหรอ
จริง
เอออยากมีจริงไหม
ใช่อันนี้
จริงๆ
อืม
เป็นเรื่องที่คุยกันหลายรอบมาก
เออ
ยังคุยไม่จบตอนเนี้ยว่าแบบจะยังไงดีเพราะว่าอยากให้ทันปีมังกร
คุยไม่จบ
โอ้โห
โอ้ก็ต้องเริ่มเลยสิ
หรือว่าจะเริ่ม
ต้องเริ่มเลยนะ
เริ่มวันนี้หรือว่าเริ่มเลย
เริ่มเลย
ใช่ไหมจริงๆมันต้องเริ่มเลย
ใช่
ให้เริ่มเลยเพราะว่าใหญ่ก็จะแต่งอยู่แล้ว
แม่แม่ติดไหมมีลูกเลยอ่ะ
เออ
แม่ไม่แต่งแล้วมีลูกเลยได้ไหม
ก็แล้วแต่ลูก
อ่า
อันนี้มันความพร้อมของลูก
เออ
แม่ลงมาแม่ลงมา
อ่ะแม่ลงมาตรงกลางเออแม่ลงมา
แม่ลงมา คิวคิวแม่แล้วนะ
คิวแม่คิวแม่มาแล้วคิวแม่มาแล้ว
คิวแม่แล้ว
ไม่ได้ กลางแล้วหนึ่ง ไม่ได้ลงไม่ได
อ่ะแม่แม่แม่
้
ถ้าถ้าเขาจะขอมีลูกเลย
แม่แม่ติดไหมเพราะว่าเขาบอกว่าจะมีลูกในปีมังกร
ก่อนเลยได้ไหม
แม่ให้เกียรติพี่พีด้วยโอบเขาหน่อย
เออโอบโอบ
โอ้ลูกแม่
โอ้
ลูกแม่
คนไหนลูกแม่นะ พี่พีท
เออ
เสียงเสียงเสียงหมดเลยเสียงหมดเลย
อ้าวเหมือนไหม ไปเที่ยวเชียงใหม่เดิน
เฮ้ยเกี่ยวอะไร
อ่ะ
เดี๋ยวนี้ วันไม่รู้เรื่องเธอไปเที่ยวเชียงใหม่เขาไม่ได้เรียกแม่ลีเขาบอกว่าพี่พีทมาแล้ว
เออ
โอ้โหมีความสุขไหมทำไมไม่ชอบแบบนี้นะไม่มีใครหาเลยอ่ะ
อ่ะ
แม่แม่ทวนทวนคำถามทวนคำถาม
ถาม ถามก่อน แม่ฟังหนูถามก่อน
แก้มบุ๋มอยากมีลูกให้ทันปีมังกรถ้าจะเริ่มเลยตอนแต่ง
ซึ่งมันต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้
วัน
ได้
เป็นต้นไป
นี้ตอน
เออ
ไหม
แรกมันอาจจะไม่ทัน
แม่แม่ติดขัดอะไรไหมขัดข้องอะไรไหม
ที่จริงอ่ะคือแม่เป็นคนที่อยากอวดคนว่าให้ลูกแต่งงานก่อนแล้วมีลูกแต่ด้วยนับไปปีมังกรปีเฮงๆก็แล้วแต่ลูกสองคน
เออ อ๋อ ดูแม่
อ่ะจบแล้วแม่บอกแล้วแต่เอาแม่ไป
อ่ะ โอเคเอา
แม่ไป
ก็สรุปก็เดี๋ยวค่อยไปคุยกันเนาะ
อ่ะเดี๋ยวไปคุยกัน
ครับขอถามอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งกับที่เราไลฟ์แล้วมีคนมาด่าว่าเราจับผู้ชายรวยอีกรอบหนึ่งแล้วเมื่อตอ้นต้นปี
โอ
ก็เขามีปัญญาไหมอะคะ
โอ้ มันสะใจอ่ะ
นี่หนูแต่งตัวธรรมดานะแต่ก็ก็ดูมีปัญญาอยู่พี่พีทโอเคไหมคะ
<laughs>
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
จะเอาเขาหรือเอาหนูดีคะ
โอ้ย
ทำไมเราจะมักจะมีแบบเนาะชอบโดนอะไรเกี่ยวกับอย่างนี้นะในไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เขาเรียกว่าเป็นสีสันให้หนูมีแววแล้ว
แต่มันเกิด
เรา
เราเอาไว้เรา
ไวไวรัลไวรัล
อืมมัน
อืม
เออ
แต่เหมือนเราก็สู้ก็ชนะทุกคนเลยนะ
ก็แบบ
อืม
เอ้าเขาระหว่างเขาพิมพ์กับเราพูดอะอะไรมันจะเร็วกว่ากัน
เออ เออ
เขาท้าท เราไง
อ่า
เออ
ล่าสุดมีไปละลานพี่บีหนูก็ไปจัดการให้นะ
เหรอ
เออ
พี่บีแบบอย่างนี้ไม่ได้นะคะทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะพี่บียังแบบช้าอยู่ฮะพี่พี่ว่าเขาพิมพ์อะไรเขาว่าพี่ใช่ไหมอุ้ยโมโหเลยเนี่ยโมโหเลยเนี่ยนี่โมโหแล้วเหรอเนี่ย
เออ เออ
เวลาเวลาเห็นคอมเมนต์อย่างนี้มันยังกรี๊ดอยู่ไหมบุ๋มหรือว่าแบบปล่อยผ่านได้หรือว่ายังไงหรือสักหน่อยสีสัน
เออ
มันแล้วแต่ว่าวันไหนเราอารมณ์เป็นยังไง
ค่ะ
ถ้าวันไหนอารมณ์ไม่
อ๋อ
joy ก็บล็อกไม่สนใจรำคาญบล็อกแล้วบอก
เออเออ
เรียกว่า
แบบบางคนก็บอกว่าถามว่าพี่ตดยังวันนี้พี่ถ่ายลมยังถ้าพูดอีกพี่บล็อกแล้วนะวันนี้เอา
อ่า
เออ
เงียบว่ะแสดงว่าเขาอยากคุยเล่นเฉยๆอ่าแล้ว
เออ อ่
ไอ้
ก็เข้าใจ
า
ส่วนมากส่วนมากเมนที่โดนบ่อยๆที่เหมือนเมนด้านติดลบอย่างเงี้ยมันส่วนมากมันมีอะไร
ได้ จากผู้ชา
เออ
ยดาราตกอาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยบอกว่าอีกสิบปีก็ยังไม่ตกอาบดูจากเงินแล้วอ่ะ
โอ้ โอ้
หนูก็เลยบอกไปอย่างนี้
คำถามต่อไปจะถามพี่พีทให้กำลังใจไงไม่กล้าถามแล้วว่า
เออ ใช่เพราะว่ากำลังใจเยอะเหลือเกิน
เพราะดูกำลังใจมีแล้ว
กำลังใจแต่ตัวเองช่ำ
จริงอะไรพี่พีทบอกบอกยังไงว่าเวลาน้องเจอเจอเรื่องอะไรแบบเนี้ย
อย่ายอม
โอ้ มีหน้า
อยู่เป็นวะ อยู่เป็น
เขาจะบอกว่าหนูใจเย็นๆ
เออ
หนูเบาๆหนูใจเย็
ใช่ใจเย็น
นๆเย็นไม่ได้แล้วพี่พีทอย่างนี้มันต้อง
เอ่อคนหนึ่งเป็นน้ำคนหนึ่งเป็นไฟ
โอ
จัดการ
้
แล้วกับเรื่องที่เจอมันมันมันขึ้นไหมเพราะว่ามันมีความอวดรวยด้วยมีจับผู้ชายกินด้วยรวยเพราะผู้ชาย
เออ
สนุก
อ่ะ
โอ้
เพราะว่าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นไงเรารู้สึกว่าเราทำงานทุกวันคนที่เขาเข้าข้างหรือ
เออ
support เขาข้างนะใช้คำว่าเข้าข้าง
เข้าข้าง
เขาข้างเราหรือว่าอยู่ข้างเราเนี่ยเขาก็รู้ว่าเราเป็นยังไงเราทำงานหนักแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเฉยๆพวกนี้เขาไม่ได้ติดตาม
เออ
อย่างอย่างเมนที่เขาบอกว่าเราตกอับที่มันเกิดจากที่เราไลฟ์สดเนี่ยเหรอคนนึงบอกว่าตกอับ
น่าจะ ใช่น่าจะแบบว่าเห็นแบบนั่งขายของเพราะว่าของเราก็แบบหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยอะไรเงี้ยหลักพันก็นานๆขายทีหลักหมื่นไม่ต้องคิดขายไม่
เออ
ไม่มี
ออก
อ่า จริงๆรู้สึกไงพอหลายคนมองว่าแม้เราจะทำอย่างนี้แต่หลายคนเอาเราเป็นไอดอล
หนู
ใช่
อยากเดิน
ดีใจมากนะ
เราอยากมีแนะนำไหมว่าจะต้องเป็นแบบไหนถึงเราจะเป็นแก้มบุ๋มในวันนี้
เพราะว่าเดี๋ยวนี้หนูเล่นเล่นเกมอะไรเงี้ยก็คือแบบไม่ไม่เขาเรียกว่านะไปเล่นแบบว่าขายซื้อของอ่ะ
เออ
ในในแบบใน TikTok อะไรเงี้ยบางคนก็บอกว่าเห็นพี่เป็นไอดอลเลยแบบมานั่งขายของอะไรเงี้ยเห็นความขยันของพี่หนูรู้สึกว่าเอ้ยอย่างน้อยเราก็เป็นตัวอย่างที่แบบบางคนเอาไปทำต่ออาชีพเป็นอาชีพเสริมอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่า
ในใช่
เนี่ยคือสิ่งที่แบบรู้สึกว่าภูมิใจในตัวเอง
ภูมิใจไหมครับพี่พีท
รักแก้มบุ๋มตรงนี้ไหมครับพี่พีใช่ไหมครับ
คือผมว่าทุกอย่าง
อะไรนะคะ
รักรักแก้มบุ๋มที่ตรงนี้
พูดดังๆสิคะ
ไม่ดูพี่พีทตกใจ
ครับ
อะไรนะ
สะดุ้งตลอดเลยอะ
พูดดังๆอะไรนะ
รักรักครับรัก
เออ
รักใครนะคะ
รัก รักแก้มบุ๋มครับ
ก็หนูบอกแล้วว่าเขารักหนูเห็นไหม สวยสวยไม่เยอะไม่ไม่ได้สวยอะไรแต่ว่ารัก
เออ เออมีก๊อปปี้แบ่งไว้ไหม
ตอบหน่อยค่ะ
เอา ทำไมทำได้อย่างนั้น
โลก
มันก็มีคนเดียวทำไงเนี่ย
อ๋อ
นักข่าวบอกท้อ
อ๋อชอบ
เออ
อะรู้สึกยังไงคะที่เขาบอกว่าพี่พีไม่น่ามีคนเดียว
มีคนเดียวเป็นของเขาครับ
จบจบ จบจบ
สมอง
สวย จะบอกให้ปีนี้นอกจากแอนโทเนียแล้วก็แก้มบุ๋มนี่แหละ
โอ้
โอเคค่ะ
พอแล้วเหนื่อย
ค่ะ
เหนื่อย
พี่พีพูดเก่งขึ้นเยอะเลยนะ